บทเสภาสามัคคีเสวก ตอน วิศวกรรมาและสามัคคีเสวก สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ความสำคัญของวรรณคดี ความเป็นมาของวรรณคดีเสวก พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นตามคำกราบบังคมทูลของ ขอพระราชทาน ของเจ้าพระยาธรรมาธิกร นาธิบดี มีทั้งหมด สี่ตอน แต่ละตอนมีแนวคิดสำคัญก็คือมีความสามัคคี และความจงรักภักดีของข้าราชการ ดังนี้นะครับ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนที่หนึ่ง กิจการแห่งพระนนที ตอนที่สองกรีนิรมิต ตอนที่สาม วิศวกรรมาและตอนที่สี่ สามัคคีเสวก พระราชประวัติของผู้ทรงพระราชนิพนธ์ผู้ทรงพระราชนิพนธ์ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในหลายสาขา เช่นด้านการศึกษา การต่างประเทศ การเมืองการปกครอง และที่สำคัญที่สุดคือด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์ นักเรียนก็คงจะ รู้นะครับว่ารัชกาลที่หกนั้นพระองค์ มี พระราชนิพนธ์เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งพระราชนิพนธ์ของพระองค์ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นร้อยแก้วนะครับ และก็มีร้อยกลองด้วยนะครับทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกลองไว้จำนวนมากจนได้รับสมัญญาเมื่อเสด็จสวรรคตแล้วว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งก็หมายถึงนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ มหาก็คือผู้ยิ่งใหญ่ธีรราชเจ้าก็คือนักปราชญ์นะครับนักปราชญ์ก็คือผู้รู้นั่นเองนะครับ พระองค์ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ให้ทรงเป็นหนึ่งในห้าของนักปราชญ์ไทย ฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพ ในกลอนสุภาพนั้นนะครับ กลอนเอ่อกลอนเสภาขออภัยครับกลอนเสภานะครับ ก็คือ เราก็จะเรียกว่า กลอนแปดก็ว่าได้นะครับแต่นำมาใช้ในการขับเสภานะครับขับเสภาจะมีเครื่องดนตรีประกอบก็คือมีกลับนะครับกลับมาประกอบ นะ ซึ่ง กลอนเสภานั้นนะครับก็จะมี ฉันทลักษณ์เหมือนกับกลอนสุภาพธรรมดาทั่วไปนะครับ วรรคหนึ่งมี เจ็ดถึงเก้า คำนะครับ คำสุดท้ายของวรรค แรกวรรคสดับส่งไปสัมผัสคำที่หนึ่ง สอง สามหรือสี่หรือห้า ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ถ้าสัมผัส คำที่สาม คำอื่นก็ไม่ต้องสัมผัสนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่สามนะครับก็ รับนะครับการสัมผัสของคำสุดท้ายวรรคที่สองนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายวรรคที่สามจะส่งไปสัมผัสคำที่หนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่หรือห้า ของวรรค ที่สี่หรือวรรคส่งนะครับ ก็เหมือนกับกลอน สุภาพทั่วไปนะครับหนึ่งบทมีสองบาท หรือสี่วรรคได้แก่วรรคสดับวรรครับวรรครองวรรคส่งตามลำดับนะครับ วรรคแรกก็เรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่สองวรรครับ วรรคที่สามวรรครองวรรคที่สี่วรรคส่ง มีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนะครับ เนื้อความตอนหนึ่งๆจะยาวกี่คำกลอนก็ได้นะ อย่างเช่น ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัว ควรเคารพยำเยงและเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อยหน่อยจะดี ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางวางวารี จำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน นี่เป็น ตัวอย่างนะครับ กลอนเสภาจำนวนสองบทนะครับ แล้วก็มี เส้น โยงเพื่อแสดงให้เห็นว่าคำสัมผัสกันนะครับคำว่ามั่น ในวรรคสดับส่งไปสัมผัสคำที่สามคำว่า ทันนะครับ จริงๆแล้วก็จะเป็นคำว่าทำนะแต่ต้องการให้ออกเสียงสัมผัสกับคำว่ามั่นก็เลยใช้ เครื่องหมายทันทฆาตมากำกับไว้ที่มอม้าทำให้มอม้าเป็นตัวการัน ก็ออกเสียงว่าทันนะครับ คำว่าหัวของ วรรครับนะครับหรือวรรคที่สอง ส่งไปสัมผัสคำว่ากลัวของวรรครองนะครับ คำว่ากลัวไปสัมผัสคำว่าตัว ของ วรรคส่งนะครับและก็คำว่าดี ส่งไปสัมผัสเพื่อให้เป็นสัมผัสระหว่างบทนะครับไปสัมผัสคำว่าสี ของวรรครับในบท ต่อไปนะครับ ทีนี้ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนี้นะครับเราจะเรียนบทเสภาเสวกสองตอนก็คือ ตอนที่สามวิศวกรรมาและตอนที่สี่สามัคคีเสวกนะครับ ออกเสียงว่าเสวกนะครับ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมมา มีตัวละครนะครับก็คือพระวิศวกรรมนะครับ พระวิศวกรรมนี้เป็นเทวดานายช่างใหญ่ของพระอินทร์ ตามตำนานเป็นเทวดาผู้รับเทวองค์การต่างๆจากพระอินทร์ เพื่อสร้างอุปกรณ์สิ่งของอาคารต่างๆและเป็นผู้นำวิชาช่าง มาสอนแก่มนุษย์นะครับ เป็นต้นแบบเลยนะครับ ของวิชาช่างนะครับ ช่างไทยแขนงต่างๆก็จะให้ความเคารพบูชาพระวิศวกรรม ในฐานะครูช่าง หรือเทพ วิศวกรรมของไทยนะครับ นักเรียนนักศึกษาที่เรียน ช่างนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมี โลโก้นะครับโลโก้ที่ติดนะครับเป็นพระวิศวกรรมนี่แหละนะครับ รูปร่าง เหมือนภาพนี้นะครับเหมือนภาพนี้ นะมี เครื่องมือช่างถืออยู่ที่มือขวานะครับ เป็นเทวดานายช่างของพระอินทร์นะครับ เรื่องย่อนะครับเรื่องย่อมีอยู่ว่า หากประเทศชาติไม่มีความสงบสุข ประชาชนย่อมไม่สนใจสร้างสรรค์งานศิลป์ ซึ่งศิลปะแสดงถึงอารยธรรมของชาติโดยจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเป็นชาติที่มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะมีช่างที่มีความชำนาญในการสร้างสรรค์งานศิลปะทุกแขนง อย่างเช่นช่างปั้นช่างเขียนช่างก่อสร้างช่างทองช่างเงินช่างถม ช่างทำอัญมณี และควรส่งเสริมให้ศิลปะของไทยคงอยู่สืบไปนะครับ นี่คือ เนื้อเรื่องโดยย่อนะ ในเนื้อในเนื้อเรื่องก็อย่างที่ครูบอกแล้วนะครับ เป็นกลอนนะครับเป็นกลอนเสภานะถอดคำประพันธ์ออกมาแล้วจับใจความสำคัญ เป็นเรื่องย่อนะครับได้ดังที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะครับ นี่คือ วิศวกรรมมานะครับ ตัวอย่างตัวอย่างที่เป็นคำประพันธ์นะ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมมา อันชาติใดไร้สารติสุขสงบ ต้องมัวรบรานรอนหาผ่อนไม่ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดานะ นี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง บท กลอน เสภานะครับ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกนะครับ ตอนที่เราจะเรียนนะครับอีกตอนหนึ่งนะครับ เนื้อเรื่องย่อมีอยู่ว่า หน้าที่ของข้าราชบริพารที่ดี คือต้องจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ มีความสามัคคีมีวินัยเปรียบเสมือนลูกเรือที่ต้องเชื่อฟังกัปตัน มิฉะนั้นเรือที่บังคับก็จะล่มลงในที่สุด นะครับ ข้าราชการต่างๆนะครับ ข้าราชการที่ดีก็ต้องจงรักภักดีต่อ พระมหากษัตริย์นะครับสามัคคีมีวินัยนะครับ นี่คือถอดคำประพันธ์ออกจากสามัคคีเสวกนะครับ ตัวอย่างบทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวก ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัว ควรเคารพยำเยงและเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อยหน่อยจะดี ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางวางวารี จำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน อันนี้ บอกนะครับ เรื่องหนึ่งบอกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับคือพึงจะให้อยู่ในจิตใจยึดมั่นไว้เลยนะครับก็คือ พระเจ้าอยู่หัวนะครับพระมหากษัตริย์ก็เปรียบเสมือน พ่อบังเกิดเกล้านะครับควรเคารพ นะครับควรเคารพ ยำเกรงเกรงกลัวนะครับ นะควรจะนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมให้มากนะครับอย่านึกถึงประโยชน์ส่วนตนนะครับ ให้สำนึกอยู่เสมอว่าตนเองนั้นเป็นข้าราชบริพารนะครับ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทของพระมหากษัตริย์ เหมือนลูกเรือที่อยู่ในกลางแม่น้ำอยู่ในกลางน้ำเลยนะครับต้อง มีจิต สนิทสนมนะครับ ช่วยเหลือกัน โอเคครับ คำศัพท์ที่ ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ครับ มีคำศัพท์ที่เราควรรู้รู้นะครับดังนี้นะครับ เชโกหมายถึงฉลาดแกมโกงไม่ตรงไปตรงมา ช่างเขียนหมายถึงช่างวาดภาพปัจจุบันใช้จิตรกรใช้คำว่าจิตรกรนะครับ ช่างสถาปนาหมายถึงช่างก่อสร้าง ทรงทันหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน นรชนหมายถึงคนนะครับ โยเสมาจากคำว่าโยโสหมายถึงโยกเยกอวดดี เสวกนะครับ ที่บอกว่าออกเสียงว่าเสวกเนี่ยนะครับอ่านว่าเสวกหมายถึงข้าราชการในราชสำนัก นะครับ อริพล หมายถึงข้าศึก คุณค่า จาก บทเสภาสามัคคีเสวกนะครับ ทั้งตอนวิศวกรรมาและ ตอนสามัคคีเสวกนะครับ คุณค่าด้านเนื้อหานะครับ ตอนวิศวกรรมา เรื่องนี้นะครับแสดงเนื้อหาเรื่องคุณค่าของศิลปกรรมที่ทำให้จิตใจมีความสุขอันจะส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ โดยศิลปินมีความสำคัญในฐานะเป็นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะ ควรช่วยกันสนับสนุนผลงานของศิลปินเพื่อให้ศิลปินมีรายได้ พอเลี้ยงชีพและเกิดกำลังใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะนะ ตอนสามัคคีเสวก ให้คุณค่าด้านเนื้อหานะครับ แสดงเนื้อหาเรื่องกลไกสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินก็คือข้าราชการซึ่งข้าราชการต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มีระเบียบวินัยเสียสละและมีความสามัคคี ไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา นะครับ ซึ่งถือว่า ข้าราชการที่ดีจะต้อง พึงปฏิบัติตนนะครับ คุณค่าด้านวรรณศิลป์วรรณศิลป์ก็คือการใช้ถ้อยคำที่งดงามสละสลวยนะครับ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกนี่นะครับ มีบทอยู่ตอนหนึ่งที่บอกว่า ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางว่างวารี จำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน แม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนาย ต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข็งขัน คอยตั้งใจ ฟังบังคับกัปปิตัน นาวานั้นจึงจะรอด ตลอดทะเลนะครับ คำว่านาวาเนี่ยนะครับแปลว่าเรือนะครับนาวาแปลว่าเรือนะครับ ในบท กลอนนะครับบทกลอนเสภาบทนี้นะครับมีการใช้ภาพพจน์ แบบอุปมาแบบอุปมาก็คือ เป็นการเปรียบนะครับเปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบประเทศชาติกับเรือ เปรียบพระมหากษัตริย์เป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันเรือนะครับเปรียบข้าราชการทั้งหลายเป็นกะลาสีเรือเป็นลูกเรือนะครับ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ นะจากตอนวิศวกรรมมา ตัวอย่างเช่น กล่าวถึงเทพ ศิลปีศรีเรืองราม ในกิจศิลปะ วิไงระวาดงามนี่นะครับ ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม อันชาติใดไร้ช่าง ชำนาญศิลป์ ศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศก จึงยกย่องศิลปกรรมนั้น ทั่วไป มีการแตกคำศัพท์คำว่าศิลป์เนี่ยนะครับออกนะ เป็นตั้งหกคำนะครับ จากศิลป์เนี่ยนะครับแตกคำศัพท์ออกเป็น ศิลปี ก็ได้นะครับ แตกออกเป็นศิลปะก็ได้แตกออกเป็นศิลปา แตกออกเป็นคำว่าศิลป์ธรรมดาก็ได้หรือศิลปกรรมก็ได้หรือศิลปกันนะ ก็ใช้คำว่าศิลป์เนี่ยนะครับฉะนั้น แสดงให้เห็นถึง การใช้ถ้อยคำนะครับที่งดงาม นะ ใช้ถ้อยคำคำเดียวนี่ใช้ออกได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ นี่เป็นพระปรีชาสามารถ ของ รัชกาลที่หกนะครับ ตัวอย่างคุณค่าด้านวรรณศิลป์อีก นะครับ อย่างเช่นที่บอกว่าพระทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดเกล้า นะใช้คำว่าทันนะครับ ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี ในพระราชสำนักพระภูธรนี่ครับ สมานใจจงรักพระจักรีนะ ล้วนแล้วแต่คำที่มีความหมายเป็นพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงทัน พระทรงศรีพระภูธรพระจักรีนะครับแปลว่าพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์มีพระปรีชาสามารถในการสรรคำให้หลากหลายนะครับเอาคำมาสร้างให้ไพเราะ งดงามนะครับ คุณค่าด้านวรรณศิลป์อีกนะครับจากตอนวิศวกรรมมา อย่างใช้คำว่าข้าพระบาท ใช้คำว่าเสวี ข้าพระบาท นะครับ คำว่าเสวกคำว่าราชเสวีเนี่ย มีการหลากคำคำว่าหลากคำก็คือใช้คำหลากหลายหลากหลายความหมายนะครับคำที่มีความหมายว่าข้าราชบริพารเนี่ยนะครับใช้คำหลากหลายซึ่งมีความหมายเป็นคำคำเดียวกัน มีความหมายว่าข้าราชพานข้าราชบริพารเหมือนกัน อย่างเช่นคำว่าข้าพระบาทเสวีอย่างนี้ก็แปลว่าข้าราชบริพาร ข้าฝ่าพระบาทก็ข้าราช บริพารนะครับเสวกก็คือข้าราชการนะก็คือข้าราชบริพารเช่นกัน ราชเสวีก็ข้าราชบริพารเช่นกันเพราะฉะนั้นใช้การหลากคำนะครับหลากคำหลากก็คือหลากหลายนะครับ คุณค่าด้านสังคมเนี่ยคุณค่าด้านสังคมการอยู่ร่วมกันเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับ อย่างเช่นบำรุงแดนดินด้วยศิลปกรรม ให้แลล้ำล้วนอลามและงามงอน อีกสถาปนะการช่างฉลาด ปลูกปราสาทเคหสถานทั้งน้อยใหญ่ ก่อกำแพงกำแหงรอบกรุงไกลท้าประยุทธ์ชิงชัยแห่งไพรี สร้างศาสตราอาวุธรุดกำแหง เพื่อใช้แย่งยุทธากรสมรศรี ถวยทหารได้ถือเครื่องมือดีก็สามารถราวีอารีรานนะครับ อารีรานนะสะท้อนความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองคือผลงานที่ศิลปินและช่างทั้งหลายได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเป็นเครื่องมือ ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง และแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและเกียรติภูมิของชาติด้วย นะครับ คุณค่าด้านสังคมอีกนะครับ เช่นตอนที่บอกว่าเราเสวกตกที่กะลาสี ควรคำนึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่ รักษาตนเคร่ง คงตรงวินัย สมานใจจงรักพระจักรี ไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชัง สามัคคีเป็นกำลังพลังสี ควรปลองดองในหมู่ราชเทวี ให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียวนะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณธรรมหน้าที่และความสามัคคี คือ แสดงให้เห็นว่าชาติจะดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ข้าราชการต้องพร้อมใจกันปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งของตนอย่างเต็มความสามารถ เคร่งครัดในระเบียบวินัยและ มีความสามัคคีปรองดองกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณค่าด้านสังคมจากสามัคคีเสวกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ สะท้อนให้เห็นถึงหน้าที่และความสามัคคีกันนะครับ สรุป นะครับ บทเรียน เรื่อง เสภาสามัคคีเสวกนะครับ ทั้งตอน วิศวกรรมาและสามัคคีเสวกนะครับ ตอนวิศวกรรมมานะครับ ศิลปะเนี่ยสรุปได้ว่าศิลปะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าช่วยให้จิตใจมีความสุขหากชาติใดมีความสงบย่อมมีศิลปะแสดงถึงความเจริญ จึงควรสนับสนุนศิลปินผู้สร้างสรรค์ศิลปะเพื่อรักษาศิลปะของชาติ ใช่ไหมครับ และ ตอนสามัคคีเสวกสรุปได้ว่า ข้าราชการเสวกก็คือข้าราชการนะครับข้าราชการเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศ ข้าราชการจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มีความสามัคคีและเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา เพื่อให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ และ สิ่งที่ นักเรียนได้รับจากเรื่องนี้นะครับ ได้รับทั้งความรู้และข้อคิดได้รับความรู้อะไรได้รับ ความสำคัญของศิลปะ ได้เห็นถึงความสำคัญของศิลปะต่อความเจริญรุ่งเรืองของชาติ ใช่ไหมครับ ซึ่ง ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะที่พึงกระทำของข้าราชการไทยนะเป็นข้าราชการที่ดีต้องทำอย่างไร นะครับ รู้หน้าที่สามัคคีนะครับ ข้อคิดได้ข้อคิดอะไรบ้างนะครับ หนึ่งครับความรักและความภาคภูมิใจในศิลปะของชาติ สอง ความสำคัญของความสามัคคี เราเป็นมนุษย์เราอยู่ร่วมกัน เราจะต้องสามัคคี ปรองดอง นะครับ มีทำให้เกิดพลังนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สาม การตระหนักในหน้าที่ของตนเอง และ สี่ ให้ข้อคิดในการปฏิบัติตนตามหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ นะครับ นี่คือ บทเสภาสามัคคีเสวกนะครับ ในระดับชั้นม สอง นะครับ วิชาภาษาไทย ซึ่งสามัคคีเสวก บทเสภานี้มีเอาที่มาให้เรียนนะครับนำมาเพียงสองตอนนะครับ ก็คือตอนวิศวกรรมมาและตอนสามัคคีเสวกนะครับ เป็นไงบ้างครับ คิดว่านักเรียนก็คงจะ ซึมซับนะครับ ได้ความรู้นะครับ จากสามัคคีเสวกนะครับ จากบทเสภานะครับ ซึ่งเป็นกลอน พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับ สำหรับ เรื่องนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันอีกนะครับในเรื่อง ต่อไปเนื้อหาวิชาภาษาไทย ชั้นม สอง สวัสดีครับ